สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกท่าน เบิ่งเอาข้าวงามๆ มาให้ชมเด้อค่ะเด้อ พุ้น สุกเหลือง เบิ่ง สุกเหลืองเต็มท้องไร่ท้องนา อันของต่อไปเพิ่นเกี่ยวแล้วพี่น้อง ยังของแสงดาวทันได้เกี่ยว เพราะว่ายังไม่แก่ ด้านนี้ทันได้แก่ค่ะ ก็สิบ่ทันเกี่ยวนะคะ ด้านนี้ยังไม่แก่ รออีกจักหน่อยนะคะ พุ้นน่ะ ข้าวนกข่อย เกี่ยวแล้วก็ยังหนวดซุยลุยอยู่ ข้าวดำบ่ทันได้แก่ค่ะ ข้าวดำยังไม่แก่ ยังบ่ทันได้แก่ปานใดนะคะ เอาอีกจักหน่อยก่อน ถ้าบ่ทันแก่เอาไปแล้วเพิ่นตีนะคะ ผู้ซื้อเพิ่นตีว่ามันเขียวนะคะ ให้มันแก่จักหน่อยก่อนทางนี้ แต่บางฮวงแต่ก็แก่จัด นกกินจนว่าอันนั้นแล้วนะคะ บางรวงแก่จัดมาก ข้าวนกข่อย อันนี้อยากอันนั้นแสงจักหน่อยนะพี่น้อง เกี่ยวออกหลายเทื่อแล้วเด้ค่ะ ข้าวนกก็ได้ มันต้องเอาเหง้ามันออกเนาะ ทางนี้อยากเขียวๆ นะคะ นี่ ทางนี้อยากเขียวจักหน่อย รออีกสักหน่อย สิ้นเดือนพอดีล่ะเนาะพี่น้อง แต่อันนี้สุกเหลือง เหลืองเออเฮอแล้วทางนี้ ชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้อง อันเขียวเพิ่นก็ตี บัดนี้อัน เขาไปสีเบิ่งอันเม็ดแดงเม็ดสั้นเม็ดป้อมก็ตีอีกเด้พี่น้องบัดนี้ ข้าวแดงเพิ่นว่าเด้ บ่มีแนวดี สามคลองอยู่หั่นเพิ่นเกี่ยวแล้วค่ะ ของกัน ลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละ ของแสงดาว รอทางนี้ รอ ทางนี้ทันได้แก่ ของพุ้นหั้นบ่ทันได้แก่อยู่พี่น้อง เขียวๆ อยู่พุ้น ประมาณ 2 ไร่ อันนี้หว่านปุ๋ยหล้า เพราะว่าน้ำท่วมเนาะ ก็เลยนานได้หว่าน ก็เลยบ่แก่ง่าย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟที่รับชมเด้อค่ะเด้อ